สวัสดีครับเขยลาวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ สวัสดีเช้านี้อยู่ที่โคกหนองนาไทยลาวดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงครับบ้านสายสัมพันธ์สองแผ่นดิน อยู่บ้านหลังเล็กๆของเฮาครับอยู่สวนตอนนี้ ฝนตกครับพี่น้องครับ นี่ขนาดเดือนพฤศจิกาวันที่12นะครับ เดือน11 12ล่ะฝนยังตกอยู่โอ้ปกติเนี่ยมันหนาวเลยนะครับมันมีฝนอยู่นะครับ ปีนี้ฝนรู้สึกว่ามันสิมาลาๆนะครับ มาห้ำพี่น้องกำลังเกี่ยวข้าว ของผมไข่แน่ แล้วแล้วนะครับแล้วเขาแล้วน้ำแล้ว แต่ว่าตอนเกี่ยวนะกับฝนตกคือกัน จนเข่าออกหากเม็ดเข่าห่วงเข่าครับมัดบ่ทันจนออกหาก เพราะว่าฝนมัน ตกมาใส่ตอนเขาเกี่ยว แล้วก็มือที่เขาสีนะครับ หรือว่าเหลือปั้นเนี่ย มือปั้นมือสีนี่ก็ ตกคือกัน มื้อนี้ก็ฝนตกเนี่ยพี่น้องหลายหลายท่านเพิ่นยังบ่เกี่ยวข้าวนะครับข้าวกำลังเพาะเกี่ยว ฝนตกลงมาเกี่ยวข้าว พระเอกเข้ามาละ พระเอกเข้าไปส่ง ขาใหญ่ครับส่งเด็กๆไปโรงเรียน ตอนนี้ก็อยู่กันสองคนคือเก่า ฝนตกบรรยากาศดีต้องหากิจกรรมเฮ็ดอีกแล้วครับ พี่น้องครับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ ส่งขาใหญ่มา ฝนตกเดือน11 12มาเนี่ย ไปลูกก็ไปโรงเรียนเหรอฝนก็ตก
อีกแล้วบ่
<laughs>
อีกแล้วบ่
ฝนตกเราอยู่สองคนน่ะเฮ็ดอะไรสะบรรยากาศมันดีนะสะ วันนี้เรากำลังจะ กิจกรรมหาข้าวกินครับ
เล่นมันเผือกมา
ไปเฮ็ดเวียก
เผือกแซ่บแซ่บกัน
ว่านี่เมื่อยเมื่อยครับ ลูกบ่อยู่ตัดหญ้า
เมื่อยยัง
<laughs> ตัดหญ้าครับ
เมื่อยแน่บ่
ไม่แร่ตัดหญ้า
เอาเสื้อผ้าเขาร่มกันนะ
เรามากินข้าวก่อน
เปียกร้อน
ค่อย ทำเวียกเฮ็ดเวียกต่อ
เรียกอะไร
แต่ ว่ามื้อนี้ฝนตกเฮ็ดเวียกนอกบ้านบ่ได้มันต้องเฮ็ดเวียกในบ้าน
เรียกอะไร
ต้องเฮ็ดเวียกในบ้านมื้อนี้โอเคไหม สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ นักเรียนเลิกเรียนวันนี
สวัสดีครับ โอ้้ยคือเลิกเร็วแท้
ป้าดอ พอนิติได้เลิกไวโพด
เลิกไวแต่คือบ่เลิก3 ทุ่มแล้วก็มาก็นอนเลย
พอนี้ยังบ่ได้เฮ็ดหยังอยู่เลิกแล้ว
ทำไมเลิกเร็วจังเลย
เอาทำไมหน้าบูดจังเลยยิ้มหน่อยสิครับ
เดี๋ยวที่ไปโรงเรียนใส่มาบอกว่ากับลุงเลยเนาะ
ที่ไปโรงเรียนไหนมา
โรงเรียนอะไร โรงเรียน
ศูนย์อะไร
ศูนย์อะไรครับ
อนุบาลเล็กชุมชนพอใจตำบล ในอำเภอคำตากล้าจังหวัดสกลนคร
โอ
โอ้เก่งมากเก่งมาก
้เก่งมากพี่เที่ยวยังไม่เลิก ที่เอาเลิก
พี่เอาเลิกคำแน่จังน้อย
ตอนแรง ที่เลิกก่อนบ่าย 3ไปศูนย์เด็กเล็กมา
อยากให้เบิ่งบรรยากาศ ฝนตกเข้าเดือนที่11แล้ว เข้าเดือน11แต่ว่ามันยังมีฝนอยู่พี่น้อง
เดือน12เล่าอะไร
เดือน12แล้วเดือน11เฮา
เดือน11ตามปฏิทินเดือน11พฤศจิกา
ยังมีฝนตกอยู่ มีฝนตกอยู่เบิดมื้อเลยมื้อนี้บรรยากาศ
บ่ได้เวียกเลยบ่เนี่ย
สวนของเฮาตอนนี้ต้นไม้ ร่มรื่นเขียวดีขนาดเลย ต้นไม้ก็เริ่มใหญ่แล้ว
ไปเรียนใช่ไหมแบ็ค
ไปเรียนใส่มาบอกแม่
แบ็คไปเรียนใช่ไหมเลย
นะ
อยากเข้า
แบ็ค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  เข้าบ่ได้เล่นเปื้อนมาน่ะ
พ่อครับกินบ่อิ่ม
ครับให้แบ็คกินหน่อย้
เข้าบ่ได
แบ็คกินหน่อยแบ็คอยากกิน แบ่งแบ็คกินด้วย
อยู่กันเหมาะๆแม่ๆเช่นเคย บรรยากาศก็ดีดี
ฝนตกครับไม่ได้ เฮ็ดเวียกเลยวันนี้ ยังตัดหญ้า ผมก็ตัดไปแล้วล่ะก่อนไปเล่ากลับมากะ
เอาผ้าเช็ดตัว
ยาวบ่หลาย แต่ว่าก็ตัดทั้งหน้าซุ้มทั้งหน้าเนี่ยหน้าบ้านแล้วบ่แล้วเอ้ยแบ็คออกไปเลยเป็นจังไดครับไปโรงเรียน สนุกไหม
สนุกไหมครับ
สนุก
อาทิตย์มีเพื่อนเยอะไหม
เพื่อนเยอะ
มีเพื่อนเยอะได้ร้องไห้ไหม
ไม่ได้ร้อง
ไม่ได้ร้องอ๋อ
พูดใหม่พูดใหม่หันไปดู
ไม่ได้ร้องเหรอ
พูดใหม่นะ
อาชีไม่ได้ร้อง
แม่ไม่ได้ยินเลยพูดใหม่นะ
อาทิตย์ไม่ได้ร้อง
อาชีไม่ได้ร้อง
บ่แม่นไห้บ่สองมือนี่
เอา เมื่อเช้านี่เห็นให้อยู่ได้จ้ะ
สองมือนี่ไห้แม่นบ่
ให้อยู่บ่แม่นบ่
ไห้ให้หยัง บอกปากับลุงดูไห้ ทำไมถึงร้องไห้
ทำไมถึงร้องไห้
ไอ้ ก็บอกไง
ร้องทำไม
ทำไม ถึงร้อง
ตลอด
ไม่รู้เรื่องเลยสองมือนี้แล้ว เห็ดเอว ตอนแม่หันหลังนี่ กินกล้วยนึ่งมันนึ่ง ปัดคุณเท่าเลยนะเนี่ย
นั่งชมบรรยากาศ มีเพื่อนเยอะไหมไปโรงเรียน
มีเพื่อนเยอะ
มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนเยอะเหรอ
ครับผมอ่ะ
ได้ดื้อไหม
ไป
เรียนหนังสือยังแน่บอกป้ากับลุงนู้นเรียนหนังสือยังแน่
ทำอะไรบ้างอยู่โรงเรียน
เรียนหนังสือยังไง
หืม
เรียนหนังสือ
เอา
ไปกินแล้วก็ไปนอนบ่
กิ๊กอยู่บัดนี้
กินไปนอนบ่ เอาฟ้าวยำแล้วฟ้าวอื่นจังหน่อยล่ะร้องเพลงหนึ่งเพลงให้ป้ากับลุงฟังหน่อยเด้อ
ร้องให้จบเลย
ร้องเพลงหนึ่งเพลง
เอาเพลงอะไร
จะร้องเพลงหยัง
ตำนานรักสองแผ่นดิน
ตอนนั้นรักสองแผ่นดินเนาะ
หรือว่าเซระนอง
ร้องเพลงหยัง
หรือว่าเจ้าอายไผบอ ตำนานรักสองแผ่นดินไหม
เดี๋ยวเราบอกเอาวางไว้ก่อนอันนี้นะ อ่ะ เตรียมตัวนะ อ้าวโอเคกลืนยัง
ออกจากปากฉันมุ่งปากกระดิ่ง นางฟ้าไม่จริง มองโลกชมแผ่วโสภี ยิ่งเกิดตำนาน รักสองแผ่นดินทันที
อ่ะดัง
ผ่านมาหลายปี ฮักสองบ่เคยผ่านกัน บ้านโพนเจริญ หังและของสองคน ตาดีในฝน ที่นานบงขางช้างฝัน โปจันร้องไปข้าง สู้แต่ฝัน จะยืนอ้างข้างแม้เราจะติดตามตา
เอา
ด้วยเกียรติผู้ชาย
ลองดัง
อ้ายให้สัญญา
สัญญาณ บ่สิ้นชีวา
บ่
ไม่เท่าจะหามาให้ จะรักสาวลาว รุ่นเยาว์
ๆ
ผู้ใดเป็นสาวลาว
ร้องเลยเนี่ย
ผู้ใดเป็นสาวลาว
เต้าที่
ฮะใส่สาวลาวใส่สาวลาว
เต้าที่
เอาทีได้ไง นี่ไงแม่ปิ่นเป็นสาวลาว จะรักสาวลาวให้เท่าชีวิตบ่าวไทยก็รักแม่ปิ่นไงพ่อรักแม่ปิ่นไง
เราไป อ่ะบ่กิน
เอากินกล้วยนะกล้วยนึ่งอร่อย
<laughs> เอาตบมือกันโอ้ลืมตบมือให้โอ้ม่วนขนาดเลยเอาลูกโป่งนี่
พี่เดียวยังไม่เลิกเลยพี่เดียว เนาะ
ฝนตกมื้อนี้ครับเดือน11และเดือนพฤศจิกา ฝนยังตกอยู่นะครับตอนนี้พี่น้องที่เพิ่นเกี่ยวข้าวตากข้าวตากน้ำโอ้เฮ็ดบาปเพิ่น
อืม
แล้วก็ผู้คนที่เพิ่นใครแน่บ้านเฮาใส่รถเกี่ยวครับพี่น้องครับ ใส่รถเกี่ยวเวลาฝนตกอะบ่เกี่ยวหยุดเกี่ยวนะครับ แต่ว่าผู้ที่ตากข้าวไว้ก็ หาลางคนเพิ่นก็ กู้บ่ทัน หาลางคนก็ กำลังตากยังบ่แห้งฝนมาก็ต้องได้เก็บได้เมี้ยนนะครับแดดออกมาก็ยังเอามาตาก เดือนพฤศจิกายนล่ะกลางเดือนล่ะ วันที่12ล่ะ ก็ยังตกอยู่ ฝนปีนี้ พายุครับพายุมาหลา
ยังบ่หนาวเนาะแต่ก็ซ้ำนี่หนาวละ
แต่เก่าหนาวแล้วทำนี่ เราก็อยู่บ้านกัน ไม่ได้ไปไหนเลย เฮ็ดเวียกนำสวนนี่แหละครับมื้อนี้บ่ได้ เวียกหยังมื้อนี้ กินน้ำเหรอ
ฝนตกเบิดมือวันนี้ฝนตกลินลิน
มื้อนี้ฝนตกลิ้น ตอนลึงแยะๆกะ ได้แต่
อะไร
ได้กิจกรรมอะไรได้เวียกไหมวันนี้นะ
บี
ได้เวียกเดียว
คัน
ที่ มึงอีพอสิบอกให้ฟัง
ได้เวียกเดียว
มึงอีพอสิบอกให้ฟัง บักหลาบ่อยู่นะ อีแม่ปิ่นนะ แม่ปิ่นสิมากวนพ่อก็ หูวะ แม่เป็นชิมากวนพ่อก็มารับหลามาอยู่นะ หลาอยากได้น้องปะ ฮะ เอาวะน้องอะเอาอยู่วะน้องอยากได้น้องวะ <laughs> เอาบ่ได้ละสุดแล้วลูก
ออกมาก็เป็นบักเอเล่
<laughs> สุดแล้ว ที่เอายังไม่เลิกเลย
บ่มีละ
เอาขอบคุณป้ากับลุงก่อนป้ากับลุงมาให้กำลังใจตั้งแต่ไปดำนาเกี่ยวข้าวไปนอนหน้าคักบอกป้ากับลุงกันเดี๋ยวเอาไว้ก็ลูกโป่งนี่บอกกับป้ากับลุงกันไหมคักวะ
ครับ
สนุกไหม
สนุก
สนุกไปนอนนาได้อะไรไปนอนนาได้อะไร
อ่า
ได้อะไรไปนอนนา ได้อะไรครับ
ได้หอย
ได้หอย
ไม่หอย
หอยนาเหรอ
ใช่
มีตัวอะไรบ้างมีปูไหม
หอยครับ
ปูภูเขามีไหม
มี
โอ้
ครับด้วยสิ
มีปูภูเขาบ้างบ่บางหลามักกินหยัง บางหลามักกินหอยหน้ากับปูภูเขาบ่ ได้เลยขี้ตมวะ ฮะ
ที่ลงไปจับมัน
โอ้ที่ต้องไปจับมันไปจับอย่างจับหอยน่ะ โอ
ตัวใหญ่ไห้มหอยนะ
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่เหรอ
หอยนา แล้วก็มีปูภูเขา ที่นาไม่เท่าก็จะมีปลาเนาะ อาทิ
สนุกไหมอยู่กับแม่เฒ่านะ
สนุก
ไปนอนนาอีกไหม เดี๋ยวปิดเทอมใหญ่พอพาไปนอนขุดมั่นมาเนี่ยเฮ็ดห้องน้ำให้แม่เฒ่า แต่ว่า ไปบ่ไปเที่ยวทะเลบ่ ปีนี้ ชวนแม่เฒ่าพ่อเฒ่าไปเที่ยวทะเลบ่ โอ้
อาทิตย์ไปน้ำลึกๆเลย
ไปน้ำลึกๆอาทิว่ายน้ำเป็นเหรอ
ใช่
ใช่ โอ้ ร้องเพลงกับมวล มันก็ยังตัดหยาเงี้ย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 อยู่ รอพี่เตียวจังหน่อยก็ไปทำกับข้าว แล้วก็หมดไปอีกหนึ่งวัน วันนี้พักผ่อน ไม่ได้เรียกเลยวันนี้ LT ไปโรงเรียน ฝนตก ชิว <laughs>
ไม่เคยเห็น
แบ็ค แบ็คไปเรียนน้ำมันนี่ แบ็คเฝ้าบ้านเด้อแบ็คได้ไปเที่ยวเมืองลาวได้แบ็คนี่ยัง
อยู่บ้านเหรอ
แบ็คขี่รถไปเลย
แบ็คไปเที่ยวเมืองลาวอาทิตย์จะไปไหนครับ อาทิตย์จะไปสวนอาต้นเหรอ
เนี่ย
ไปสวนอาต้นเนาะ
เอาลูกโป่งไปด้วย
แบ็คเฝ้าบ้านเด้อ เฝ้าสวนเด้อแบ็คนี่ ฝนตกแยะๆ ตกรินครับ ตกกะพอขี้ดินไล่นี่แหละ แต่ว่าเป็นละอองฝนอากาศสงสัยมันสิหนาวละ
เบิ้งพอสิเหี่ยว
โอ้ย เห็นนั่นนั่น <laughs> ขาใหญ่ขี้ดื้อ เราขี่รถกันมาเบิ่งสวนทุเรียนของน้าครับ น้องปิ้นอยากกินส้ม มาเอามะขามเปรี้ยวยักษ์พร้อม <laughs> เบิ่งต้นทุเรียนเพิ่นงามๆ นะ
เขียวปึ๊ดเลย
อ่ะ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งสวนทุเรียนของน้าสาวครับ คาดว่าปีหน้าเริ่มเอาหมาก นี่ครับ โอ้ ต้นบักใหญ่เลย เขียวงามเลย ต้นทุเรียน นางเอกเขาเฮ็ดแจ่วมาพร้อม อยากกินส้มว่าซั่น
ต้นทุเรียน
ไปเลย
งามคัก ของเฮาต้นเดียวนึงก็ตายซ้ำ ของเขาเจ้าเป็นสวนพู้นนะ เขียวตั้งแต่ต้นขึ้นมา
ดูแลดี ต้องพ่นยาตลอด อาทิตย์ 15 มื้อ ใส่ปุ๋ยทุก 7 วัน
ต้นมะขามก็ได้ ดกคัก
เบิ่งมะขามเปรี้ยวยักษ์บาดนี้นะ
ป๊าดติโทพี่น้อง ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง
เบิ่งหมาก เบิ่งหมาก หมากหนึ่งนี่ยาวขนาดเลย
พู้นนะ
จอด จอด
ดูสิ ขนาดเลย ขามเปรี้ยว โอ้ ยาวเป็นฟุตหนึ่ง ไม้บรรทัดหนึ่งหมดนะครับ
เดี๋ยวน้องปิ้นเอาให้เบิ่ง อุ้ย ไม่เอา ไม่เอา จะไปดึงทำไม
ก็ดึงไป
ก็ดึงไปกินเลย ป๊าด พี่น้องพู้นนะ เบิ่งดูนี่ หน่วยใหญ่ หน่วยตึงแฮง
ไม่ดึงเยอะหรอก กินไม่หมดหรอกลูก มันเปรี้ยวมากเลย
ผู้ใดสนใจติดต่อมาได้เด้อพี่น้อง เพิ่นขายเป็นตันเพิ่นก็ขาย
กินหมด
ขายยกสวน
หลายนะครับ ขายยกสวนเลยนะครับพู้นนะ
เอาไปแช่อิ่ม
หลายขนาด
พู้น ดกคัก
คุปีกะมีผู้มาเอาเด้
พู้นนะ
หมากใหญ่ขนาด
หน่วยใหญ่
ปีนี้เพิ่นยังบ่มีผู้มาเอาปีนี้ นี่
พู้น
นะครับ หมากหนึ่ง ใหญ่กว่า
เอาทีไม่ดึงลูก
ใหญ่กว่านิ้วมือครับ ยาว
พอไม่ดึงแล้ว
ยาวเป็นฟุตพู้นนะครับ หมากหนึ่งเนี่ย
อ่ะ ต้นสิหาย
พอเรากินบ่หมด กินบ่หมด ส้ม มะขามเปรี้ยวมันส้ม ต้องไปเฮ็ดอัน
มะขามแช่อิ่ม
มะขามแช่อิ่มเนาะ
แม่น ไปเฮ็ดแช่อิ่ม ไปเฮ็ด
ให้ป้าเปิ้ล ป้าเปิ้ลเฮ็ดแซ่บ
กิโลนึงเท่าใดเพิ่นเฮ็ดมาแล้ว บางเจ้าก็ 300 กว่าบาท บางเจ้าก็ 150
ให้ป้าเปิ้ลเฮ็ด 200 ป้าเปิ้ลเฮ็ดแซ่บนะ พู้นนะ ดกขนาดเลยปีนี้นะครับ
ผู้ต้นพู้นนะ ต้นใดกะ
นี่สวนทุเรียน สวนทุเรียนครับ ใหญ่ละ สิได้กินหมากละ ปีหน้าก็เริ่มเอาหมากแล้วครับเนี่ย
ออกมาเลยเตรียมจะโดด
ขาใหญ่เลิกเรียนก็เลยพากันขี่รถออกมากินส้ม น้องที่เอายังบ่เลิก น้องปีนเฮ็ดแจวมาพร้อม
กินชมเลย
เจียวมาพร้อมพุ่นนะ
กินชมจะทางอะไร
เอาเลยเอาค่าต้นมึงกันนะ
เพราะกินชมเลยทางอะไร
เหรอ
กินโสมอยู่ทางก็ได้
ส้มอยู่ทางกันได้บ่ โอ้กี่เด้อ
ป้าข้าวโพดว่ามะขาม
แต่ละหมากกินหมากเดียวหมดนี่ก็ถือว่าเก่งละ
กินมากนึงอิ่มได้ฮอต3 มื้อ
โอ้กินบ่เบิดดอกไง พูดอะ กินเบิดก็เก่งละพูดนะ หมากบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้กินเบิดได้
เฮ้ย โอ้ยกินบ่เบิดดอกลูก
กินให้เบิ้ง
เอ้ยพี่มากินแล้วแม่
อืม
ไม่เป็นบ้า
<laughs> ภาษาเมยนะ
มันเป็นบ้าจัง นี่นะพี่น้อง
นี่พี่น้อง
อืม
เฮ้ย
ได้
ไหน ของอาทิตย์นะ โอ้ยกินบ่ได้ดอกส้ม
ร่มหรอก
เก็บแขว เจ้ามาเก็บแขว เก็บแจวมาไว้กินส้มอย่างนี้นั่นเองเนาะ ปวดอะดกดก ไป เดี๋ยวเราไป พูดขี่รถลงไปคุณครับ ไปเบิ่งบ้านหน้าแล้วเฮ็ดไปฮอดไสละ นี่บรรยากาศสวนทุเรียน ใหญ่ขนาดเลยพุ่นนะต้นทุเรียนมัน เขียวฮอดต้นเลยครับ มันต้องใส่ การดูแลใส่ใจมันอิลิทุเรียนเนี่ย ปลูก ทิมปลูกขว้างบ่ได้เลย ไป กินมันอยู่ปะ มาถึงบ้านแล้ว โอ้แล้วล่ะตัวนี่
อย่าทำอย่าทำ
มันมีเกี่ยวป่ะครับมีเกี่ยวอยู่ป่ะ
เสร็จแล้ว
บ้านสวน
อ๋อถ้ามีเกลียวติดเส้นละเท่าไหร่ครับ
บ้านสวนของเพิ่นครับ ปิดกระจกไปละ บ้านสวนครับลูกก็เป็นสวนทุเรียน
40 บาทเองเหรอครับ
อันนี้ก็สวนมะขามเปรี้ยวยักษ์
แล้วถ้าตัดแล้ว ถ้าเหลืองนี่คือแรงดันประมาณรับแรงดันได้อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ละค่ามันต่างกันยังไงครับ ค่าเหลืองนี่หนาเท่าไหร่ครับ
แล้วไปแล้วครับ เสร็จแล้ว
ค่าเหลืองหนาเท่าไหร่ครับ
บ้านสวนของนา
140เองเหรอครับ
นี่เป็นทางหลัง ระวังตกลูกระวังตกนะลูกนะเดี๋ยวเข้ามาเร็ว
ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเข้ามามันจะตก
6 เมตรโอเคครับ ตัวต่อก็
หลังก็เป็นบ่อปลาดุก
มีหมดใช่ไหมครับ ที่ร้าน
บ่อปลาดุกครับเลี้ยงปลาดุกอันนี้
แล้วในบ้านพวกสมมติถ้าผมจะต้องตัดแล้วให้เขาจะตัดเกลียวให้ครับเขามีร้านรับทำไหมที่นั่นรับทำไหมครับ
แปลงผักเพิ่น ถ้ามันก็เป็นสาน้ำมาไว้สูบใส่ต้นทุเรียน
ในบ้านม่วงมีร้าน
เครื่องสูบน้ำก็อยู่พุ่น สูบน้ำหดต้นทุเรียน พุ่นอีกหลังนึงอยู่พุ่นครับ
อ๋อ
หลังพุ่นน้องต้นอยู่หลังพุ่น
โอเคครับ
หลังนี่หน้าอยู่
โอเคขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีคร
ว้ย
สวัสดีคัรับ
บ
นี่คือแขวหนาออกระบาดนี่ ไปหาโจทย์เขาเอาแขวออกมาให้เลย ฮะ ช่างโลดครับวิโรจน์พาเพลิน
ครับครับ
อัปเดต
เสียต้นมาดีครับ
สวัสดีครับมาอัปเดตมาครับ
ฮะ
อัปเดต
เฮ้ยโอ้ย
โอ้ย โยกไปโยกมามันหลุดก็ลอยออกไง
โจทย์เอาแขวออกว่ะ โอ้ยแขว วะแขวว่องตัวนี้ เออ
เฮ้ยมีเสน่ห์ไปอีกแบบเลยมันจะมีเสน่ห์ไปอีกแบบเลย
ฮะ
จุดขายจุดขาย
ว่ะ เอาไว้คีบว่ะ เออ มาปูรอดบ่มีแขวอ่ะ
เก็บมาแต่ขายมา
เดี๋ยวมาปูรอดบ่มีแขวข้างหน้าเนี่ย เดี๋ยว
เอารถเก็บเลยครับกินเลย
เดี๋ยว ปูโรดคือบ่มีแขวข้างหน้าเหรอ
ไปสัมภาษณ์ผู้รถดูว่ากินข้าวก็แซ่บนอนบ่หลับ
เออ เออ เออ
กินข้าวมาเสียบนอนมาหลับเลยป่ะ
โอ้ไปโรงเรียนมาแล้วบ่
เฮ็ดฟ้าป่ะ
ครับ
โอ้เสร็จแล้วตัวนี้เหลือฉาบตัวนี้ เห็นป่ะ
แมน
เสร็จหมดแล้วครับบ้านสวน
ให้พี่เกลือมาเองบอกเลย โอ้โห
โอ
เกลือมาสีส้ม
้
สวนทุเรียน ปลามะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ยกระปลูกทุเรียนแล้วน้องก็ตัดถิ่มแล้วต้นมะขามเปรี้ยวยักษ์เนี่ย
โอ้มัน
เป็นไงครับ
ไหนเอาไอโฟนถ่ายหน่อย
เมียท้อง
ครับ
โอ
เรียก้ว่าทำเป็น
ได้ผู้ชาย
แต่ผู้หญิงครับ
เหรอ
แต่ผู้หญิง
ท้องแล้วครับตอนนี้
ท้องแล้วครับ
เออเอา
แต่งมาได้ไม่ถึงปีพอดีนะพอดี
ดีละ ดีละดีละดีละรีบเอาจะได้ทันใช้
ส่วนปีหน้าก็ทุเรียนครับทุกปีหน้าทุเรียนปีหน้าเหมือนกัน
ใช่ไหม
ออกดอกก็3 ต้นนะ
เหรอ
ครับ
โอเคให้มาชิมหน่อยนะ
ครับผมออกดอกละ3 ต้นแต่เราไม่ได้ตั้งใจเอาธรรมชาติสรรสร้าง
เออ โอเค
ถ้าปีหน้าเราจะทำสาร
วันนี้ก็ไม่ได้รดน้ำทุเรียนนี่สบายเลยเนาะ
ไม่ครับไม่
ฝนตก
ฉีดยายังไม่เสร็จหรอกครับเนี่ยเหลืออีก50 ต้น
ฝนตก โอ้ฝนตกแห้งเลยอยู่นี่เนาะ
แมน
อยู่บ้านวัด
จะนำหง
อยู่เฮือนผมมันบ่แห้งนะ
บ่
ดินยังบ่ได้ดินเปียกแล้วข้างหน้า
โอ้
เบิ้งไถมานี่
จะใช่นี่จะนำหง
ชื่นพอดี
จังว่าฝนตกบ่ทั่วฟ้าบ่คือจังได เฮ้ยฝนอิหยังมาตกเดือน12ก็เจ้าตากเข่าเปียกเบิดเข่าทางนะ
เนาะ เออ แมนแมน
ห่วงมา
ฮะ
ห่วงมา
มันฤดูมันผิดเพี้ยนไปละ
โลกมันโลกร้อนทำฤดูผิดเพี้ยนมาหมดแล้วครับ
โอ้แล้วไปหลายเติบแล้ว
ชวนบอก
เสร็จแล้วเหลืองานฝ้าอย่างเดียวเนาะนั่นรถนะ เสร็จแล้วก็ไปต่อขั้วกันวะข้างหลังกันวะ ไปเมื่อกันที่เอาเลิกเรียนละ เดี๋ยวไปรับพี่เทียวก่อนไปไป
ไม่ได้อยากไปดูเรือ
ครับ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 เสร็จแล้วครับ
เอาสิ
ผ่านสวนฝีมือสั่งโหลดเฮ็ด สองคนกับเมียเบิดหลังเนี่ย <laughs> เสร็จเรียบร้อย ไปเฮา หาเที่ยวเดี๋ยวเลิกเรียนแล้ว
ไปดู
กลับไปหาพี่เทียวครับ โอ้เลิกเรียนแล้วเหรอคะทำการบ้านเหรอ อยู่บ้านพี่สาวครับสวัสดีค่ะนกน้อย
สวัสดีค่ะ
นกน้อยตามสดิ้ง บ้านพี่สาว
อันเดียว
ตาน้อยสวัสดีค่ะ แต่ก่อนเขากับพากันอยู่นี่แหละตอนที่เอายังน้อยๆกะ เดี๋ยวเที่ยวทำการบ้านก่อนค่อยกลับ ทำการบ้านมันเสร็จนะลูกนะ มารับน้องทีเอลครับ
เอาข้อเฮ็ด 20 ข้อผิดข้อเดียวเก่งแล้วลูก
โอ้20ข้อผิดข้อเดียวบอกเก่งนะ
นี่
สอนการบ้านลูกสาวบ่ โอ้นี่บอกผู้สอนการบ้าน แม่ปิน มีแต่ลูกสาวสอนแม่ เสร็จแล้วไม่เล่าแล้ว ไม่เสร็จค่อยกลับ
เอาดูก่อนมันตรงไหม
รับน้องเทียวไปสวนมา ตอนไหน สอบได้อยู่ปะ
อ่านหนังสืออยู่
ยังไม่ได้สอบ
ในที่เท่าไหร่เมื่อกี้เนี่ยเพิ่มเมื่อกี้เนี่ย
65 นาที
ว่า
ฟังดีอ่ะ
ไล่กันเป็นเอื้อยปีหนึ่ง2 ปีวะปีหนึ่งวะ
ครับ
2 ปี
อาอยากเมื่อแล้ว
ยังเมื่อแล้วเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงพี่เทียวทำการบ้านให้พี่ปาล์มสอนการบ้านพี่เทียวก่อน ไหนดูสิดูสิ ตัวหนังสือเป็นยังไงโอ้ ตัวหนังสือตั้งใจเขียนค่ะ เก่งแล้ว บาย บายบายบายสิบายบายเฮ้บายบายป้ากับลุง
มายังไงบ้าง
บายบาย บายบายพี่ด้า เออ